สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหน้ากากผ้าพื้นเมืองกันนะคะ เป็นหน้ากากแบบ 3D ทีนี้เรามาดูกันซิว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง ผ้าพื้นเมือง เป็นผ้าสี่เหลี่ยมขนาด 17 คูณ 17 เซนติเมตร ยางยืดขนาด 20 เซนติเมตร 2 เส้น เข็มสอย เบอร์ 9 ด้ายเย็บผ้า กรรไกรตัดผ้า เข็มหมุด ชอล์กสีขีดผ้า แบบตัด ขนาด 16 คูณ 13 เซนติเมตร แบบตัดท่านจะโหลดได้จากเว็บไซต์ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการตัดผ้านะคะ นำผ้าทั้ง 4 ชิ้นวางให้เท่ากัน เข็มหมุดกลัด แล้วลอกแบบตัด โดยใช้ชอล์กสีขีดโดยรอบ จากนั้นตัดผ้าออก เรียบร้อยนะคะ แบ่งผ้าออกเป็น 2 ด้าน แล้ววางแพทเทิร์นชิ้นเล็กเผื่อเย็บโดยรอบ 1 เซนติเมตร ทั้งสองด้าน จากนั้นเย็บต่อบริเวณกลางหน้าทั้งสองด้านย้ำหัวย้ำท้าย ย้ำ ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้น ใช้มือประคองผ้าและรีดแปะตะเข็บ ให้สุดรีดทีละครึ่ง นี่คือด้านหน้านะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้น จะได้หน้ากากที่มีรูปลักษณะเหมือนยกทรงนะคะสองชิ้น แล้วนำไปเย็บ ประกบกัน เอาด้านถูกทับด้านถูก นะคะ นำด้านถูกทั้งสองทับกัน จะเห็นได้ว่าตะเข็บจะอยู่ด้านนอกนะคะ ทั้งสองด้าน จากนั้นเริ่มเย็บบริเวณใต้คางเผื่อไว้พลิกกลับประมาณ 5 เซนติเมตร แล้วก็เริ่มเย็บจับทั้งสองด้านให้เท่ากัน เมื่อเย็บเสร็จแล้ว คลิปบริเวณโค้ง บริเวณด้านหน้าจมูก คลิปเพื่อไม่ให้เกิดความตึงรั้ง ทั้งสองด้านทั้งซ้ายและขวา จากนั้นพลิกกลับ ใช้ปลายเข็มหมุดสะกิด มุมบริเวณใส่ยางยืดทั้งสี่ด้าน จากนั้นนำหน้ากากมารีด โดยใช้ด้านในเหลื่อมเข้ามา เล็กน้อย ควรรีดเป็นแนวโค้ง ให้สวยงาม เข้ารูปตามใบหน้า แล้วรีดพับบริเวณใส่ยางยืดให้เรียบร้อยสวยงาม ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน จากนั้นเย็บบริเวณใส่ยางยืดทั้งสองด้าน เย็บปิดบริเวณแนวพลิกกลับ ใช้วิธีการสอยส้นได้ จากนั้นใช้กิ๊บดำในการสอดยางยืด แล้วผูกปมทั้งสองด้าน ให้เหลือปมไว้ประมาณ1 เซนติเมตร สายนี้สามารถปรับได้ตามโครงรูปโครงร่างของใบหน้า แล้วม้วนแล้วดึงยางยืดบริเวณรอยต่อเข้าไปอยู่ด้านในให้เรียบร้อยทั้งสองด้าน เรียบร้อยลักษณะของหน้ากาก ทรง 3D ก็จะมีลักษณะที่สวยงาม เป็นยังไงคะ หน้ากาก แบบ 3D ทำง่ายไหมคะ ถ้าสงสัยก็ติดต่อ บนเว็บไซต์ข้างล่างนี้นะคะ